หลังจากเราเติมโค้ดไปนะครับเพชรก็จะเด้งมาอยู่ในกล่องจดหมายของเราแบบนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับสำหรับ หนึ่งหมื่นหกพัน เพชรนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามากดรับกันเลยดีกว่านะครับกดรับไปนะครับนี่นะครับผมได้มาแล้วนะครับสำหรับ หนึ่งหมื่นหกพัน เพชรนั่นเองนะครับถ้าใครอยากได้โค้ดฟรีๆแบบพี่นะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะครับผมถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ขอให้ไม่ได้โค้ดนะครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel LoseEz กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเลยก็จะมีส่วนของโค้ด skin ปืนแบบถาวรครับผมแล้วก็โค้ดเพชรครับจำนวน หนึ่งหมื่น เพชรนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดท่าทางกันด้วยนะครับทั้งหมดสามโค้ดนะครับผมถ้าใครอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผมอ่านะครับกดไลค์กันเลยถ้าน้องๆกดไลค์กันแล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก่อนเราจะไปแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดนึงในคลิปนี้นะครับพี่จะมีการแจกเพชร หนึ่งพันหกสิบ เพชรครับจำนวนสิบรางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครเอล็อกตัวนี้เลยนะครับจำนวนสิบแพ็กเกจนะครับผมก็ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรครับต่อหนึ่งแพ็กเกจนั่นเองนะครับก็จะได้ทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับได้ทั้งชุดนะครับแล้วก็ตัวละครนั่นเองนะครับได้ครบเลยเนาะนะครับโอเคนะครับผมแล้วก็พี่จะมีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนครับเป็นแบบถาวรครับผมหนึ่งกระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนบอกพี่มานะครับพี่ทำการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับไม่ว่าเป็นกระบอกใหม่นะครับหรือว่ากระบอกเก่าก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยเนาะนะครับบอกพี่มาได้เลยนะครับโอเคนะครับแล้วก็พี่ยังมีการจะส่งของขวัญครับให้น้องๆที่คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลย พี่ทำการจะส่งของขวัญไปให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับไม่ว่าเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อครับหรือว่าท่าทางนะครับผมหรือว่าเป็นพวกชุดก็แล้วแต่นะครับได้หมดเนาะโอเคนะครับแล้วก็พี่จะมีกติกานะครับในการรับของรางวัลพวกนี้ทั้งหมดสี่ข้อครับกติกาข้อแรกครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่สองกดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่สามครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ ยู ไอ ดี ของตัวเองไว้นะครับผม ง่ายๆนะครับผมสำหรับกติกาสี่ข้อไม่ยากเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูโค้ดกันนะครับว่าในส่วนของไอเทมโค้ดวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ skin ปืนนั่นเองนะครับไปเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับว่าจะเป็นในส่วนของ skin ปืนอะไรนะครับก็จะเป็นในส่วนของ skin ปืน เอ เค นั่นเองนะครับเป็น เอ เค มังกรขาวเนาะกระบอกนี้เลยครับทุกคนครับนี่เลยนะครับผมเป็น เอ เค มังกรขาวนี่นะครับอ่านะครับบวก damage สองอัตราการยิงหนึ่งแล้วก็ลบ magazine หนึ่งนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับอ่ะโอเคก็เป็นในส่วนของ เอ เค The Flaming Dragon เนาะเป็น เอ เค ที่ดีที่สุดนะครับโอเคนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นสกาครับผมก็จะเป็นในส่วนของสกาไททันนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับอ่ากระบอกนี้เลยนะครับเป็น Arctic Titan นะครับผมบวก damage หนึ่งอัตราการยิงสองลบ magazine หนึ่งนั่นเองนะครับนี่เลยนะฮะอ่าก็กระบอกนี้เนาะนะครับเป็น กระบอกที่โคตรแรงนะครับบอกก่อนเนาะนะครับโคตรแรงแรงมากๆนะครับผมเออนะครับก็เดี๋ยวพี่จะบอกนะครับว่าในส่วนของเทมโค้ดตรงไหนนะครับเดี๋ยวจะมีในส่วนของท่าทางกันด้วยนะครับก็จะเป็นในส่วนของท่าทางอันนี้เลยนะครับเป็นท่าทางจิบชาเนาะอันนี้นะครับนี่เลยนะครับเป็นท่าทางจิบชานี้เลยนะครับหนึ่งท่าครับผม และก็อีกท่าหนึ่งนะครับเป็นทีเด็ดของเราเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของท่าให้หัวใจนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับเป็นท่า I heart you เนาะนะครับท่านี้นะครับผมอ่านะครับเป็นท่าที่โคตรแรงเลยนะครับแล้วก็ทีเด็ดของเราเลยนะครับโค้ดเพชรครับ หนึ่งหมื่น เพชรสามารถเติมได้สิบคนนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกนะครับว่าในส่วนของไอเทมโค้ดอยู่ตรงไหนแต่น้องๆต้องดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้พี่ขอพาไปอัปเดตเกมกันก่อนดีกว่านะครับว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่กันบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของเป็นชุดใหม่นะครับเป็นชุดก็จิอันนี้นะครับผมนี่ครับทุกคนครับเออเดี๋ยวเรากดกดเข้าไปดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับกดเข้าไปเลยนะครับเข้าหน้ากิจกรรมครับผมนี่นะครับอ่า ก็เป็นในส่วนของอ๋อพี่เข้าใจแล้วครับทุกคนครับเออนี่พี่เข้าใจแล้วนะครับผมเข้าใจเข้าใจนะครับว่ามันอะไรยังไงนะครับอันนี้ เฮ้ยมีชุดอันนี้ด้วยพี่ยังไม่มีเนาะถ้าจะไม่ผิดนะครับสำหรับชุดผู้หญิงอันนี้เนาะเสร็จเพชรนะครับเดี๋ยวอันนี้พี่จะเหมาตรงนี้ก็แล้วกันนะฮะ เฮ้ยได้อยู่นะครับผมแล้วก็อ่ะโอเคสองอย่างพอนะครับซื้อไอเทมครับผมกดซื้อไปสามร้อยหกสิบเพชรครับนี่นะครับผมได้มาแล้วคือกิจกรรมง่ายๆเลยทุกคน อันนี้ก็เฮ้ยกางเกงผู้หญิงกางเกงผู้หญิงพี่ไม่มีนะครับถ้าจะไม่ผิดนะฮะมีแค่ผู้ชายนะครับกดซื้อไปครับร้อยห้าสิบเพชรครับผมอันนี้กิจกรรมง่ายๆเลยเนาะทุกคน นะครับแล้วก็ชุดผู้หญิงอันนี้สี่ร้อยเพชรครับ กดไปเลยนะครับโอ้ยหมดนิดเดียวเองอ่ะแล้วก็ไต่มาเป็นอันนี้เลยนะครับมันไต่มาแบบแนวสวงสวรรค์นะของเขาก็ไม่รู้นะครับโอเคนะครับหกร้อยเพชรครับผมกดซื้อไปนะครับนี่นะครับได้มาแล้วนะครับผมสำหรับชุดกจินะครับก็เฟี้ยวอยู่นะนะครับสำหรับชุดกจิอันนี้นะเป็นชุดกจิ Angel นั่นเองนะครับผมทุกคนครับนี่นะครับกจิติดปีกเนาะเอาง่ายๆนะครับนะอ่าแล้วก็มีเป็นเซต Star Commander เนาะเข้ามาใหม่นะครับผมอันนี้นะฮะ สวยอีกแล้วครับทุกคนครับอ้าวมิน ขอปฏิเสธไปก่อนนะครับผมอ่ะโอเคเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแนวไซเบอร์อันนี้ออกแนวไซเบอร์ครับทุกคนครับอ่าอันนี้อ๋อต้องรับในกล่องจดหมายมั้งสำหรับชุดกจิเดี๋ยวพี่จะสุ่มอันนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม ไม่ได้อะไรนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะสุ่มสิบครั้งเลยก็แล้วกันนะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่ากดสุ่มไปครับสิบครั้ง ไม่ได้ครับทุกคนครับ ไม่ได้ครับ เกลือเกินนะครับผม ทำไมมันเกลืออย่างเงี้ย กดอีกสิบครั้งครับผม เฮ้ย ไม่ได้อีกแล้วทุกคน เฮ้ยมันไม่ได้อีกแล้วอ่ะนะครับสิบครั้งสุดท้ายครับถ้าไม่ได้ก็ปล่อยผ่าน ไม่ได้แล้วฮะทุกคนครับ ไม่ได้แล้วครับผม เฮ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วนะ ปึ๊บนี่นะครับ อ่ะอีกครั้งหนึ่งขอสุดท้ายจริงๆเดี๋ยวเฮ้ยร้อยสี่สิบเลยเหรอ เกินไปแล้วนะครับเกินไปแล้วนะครับผม อ่า ทีละหนึ่งก็แล้วกันฮึบไปทีละหนึ่งทีละหนึ่ง ฮึบ ทีละหนึ่งฮึบนี่นะครับเปิดไปเรื่อยๆครับผมทีละหนึ่งครับ กดไป ฮึบ อีกทีหนึ่ง ฮึบ อีกทีหนึ่งปึ๊บอือหือ โอเคเหลืออีกสองอันครับเฮ้ยได้แล้วทุกคนได้ร้อยสี่สิบพอดีเอ้ยไม่ใช่ละ มันไม่ใช่แล้วครับทุกคนครับ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วครับทุกคนครับไม่ใช่แล้วนะครับผมอ่าน้องมินชวนมาครับขอปฏิเสธไปก่อนเนาะครับอ่าโอ้โหหกสิบเพชรครับ ยาวๆไปครับ อือหือ ได้ตอนหนึ่งร้อยห้าสิบไม่เอานะ ไม่เอานะหนึ่งร้อยห้าสิบไม่เอานะ เรื่อยๆครับทุกคน เฮ้ย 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 อีกสองครั้งครับ ฮึบได้แล้วครับผม โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นได้ยากมากทุกคนจากแปดสิบอะครับทุกคนครับจากแปดสิบเลยเนาะได้ยากเวอร์เลยนะครับผมคงจะไม่สุ่มแล้วแหละนะครับของพวกนี้นะครับผมอันนี้ก็อยากได้อยู่นะครับยังไม่มีนะครับตอนนั้นเล่นไม่ทันนะครับผมอ่ะโอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูชุดกัจจิกันนะครับว่าจะมีอะไรยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็มีกล่องอันนี้อุ้ยยี่สิบกล่องละแล้วก็แพ็กเกจครับอันนี้เดี๋ยวเราเปิดกันเลยดีกว่าไหมนะครับหรือว่าค่อยเปิดเดี๋ยวขอดูก่อนในเก้าสิบเจ็ดอันนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวพี่ขอออกรับชุดกัจจิสักครู่นะครับผม โอเคครับทุกคนของก็จะเด้งมาอยู่ในกล่องจดหมายเลยนะครับนี่นะครับผมอ่านะครับก็เป็นชุด ก็จินั่นเองนะครับเดี๋ยวเรากดรับกันเลยดีกว่านะครับเป็นอ่า Angel ก็จิเนาะนะครับกดรับปุ๊บ นี่นะครับผมได้มาแล้วนะครับสำหรับ Angel ก็จินั่นเองนะครับอือหือ ราคาถูกมากบอกเลยนะครับถูกจริงนะครับผมต้องจัดนะครับเออนะครับไม่จัดไม่ได้แล้วนะครับกดตกลงไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรากดสวมใส่กันเลยดีกว่านะครับกดใช้ทันทีนะครับแล้วก็มีในส่วนของเป็นชุดอ่า Angel เนาะนะครับเป็น Angel สีธรรมดานะครับแล้วก็อันนี้เป็นเกมผู้หญิงนะครับ เฮ้ยแล้วก็อันนี้ครับนี่นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปสุ่ม skin ปืนกันดีกว่านะครับทุกคนครับเฮ้ยนะครับ skin ปืนครับ ไม่ได้ครับทุกคนครับ ไม่ได้ครับ เกลือกันอีกแล้วเหรอ จะเกลืออย่างนี้ไม่ได้นะ ที่เผลอไม่ได้ครับทุกคนครับ อ๋อ เกลือจริงๆนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูชุดกระจีแบบชัดๆกันดีกว่าเลยนะครับนี่นะครับ อ่าอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรชวนอะไรนะน่ารำคาญนะครับผมนี่นะครับ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวนะครับทุกคนครับเฟี้ยวดีนะครับผมก็เป็นก็จีที่ต่างประเทศเขา rare มากๆเลยนะทุกคนอันนี้พี่บอกก่อนนะ rare จริงนะครับของต่างประเทศนะครับไม่เหมือนของไทยนะของไทยคาเฟ่นะครับผมต้อง อ่า ต้องชมของไทยเรานะเขามาขายนะครับหกร้อยเพชรเองนะครับนะเออนะครับต่างประเทศนี่หากันให้ว่อนนะครับผมตอนแรกนึกว่าจะมาเป็นของ ดี แท็ก ไว้อันนี้นะครับตอนแรกพี่คิดว่าอย่างนั้นนะครับอ่ะโอเคนะครับแล้วก็อันนี้มีกิจกรรมเป็นปาร์ตี้กระดูกเนาะสำหรับอันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ขอรับเป็นแบตเตอรี่ก่อนก็แล้วกันไหนอยู่ไหนอะแบตเตอรี่ แบตเตอรี่หายครับทุกคนครับอ๋ออยู่นี่นี่เองนะครับนี่ครับแบตเตอรี่ เรามาเติมแบตเตอรี่กันครับ ก็ลงมาเล่นแล้วก็รับเนาะสำหรับอันนี้นะครับแล้วก็นี่ครับผมเป็นอ่ากิจกรรมปาร์ตี้กระดูกนั่นเองนะครับนี่นะฮะเฮ้ยเป็นชุดอีโวใหม่ที่เฟี้ยวเฟี้ยวมากนะครับเอ่อ อันไหนดีวะทุกคนเอาล่มดีกว่าไหมเอาล่มนะครับ อืมสี่อันเหรอ สี่ เฮ้ยไม่ได้ จบแล้วนะครับ แบตเตอรี่ไม่พอนะครับผมอันนี้นะครับแล้วก็ leaderboard นะครับสำหรับอันนี้อ่า เขายังไม่รวมอันดับกันเลยนะครับทุกคนครับอันนี้นะฮะ นี่นะครับผม อ่า อันนี้คืออะไรเนี่ยเช็คแบตเตอรี่อะไรทุกอย่างของเขานะครับอ่าโอเคนะครับผมช่างมันนะครับอ่ะไปนะครับทุกคนครับโอเคนะครับผมแล้วก็สำหรับโค้ดนะครับผมอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับใต้คอมเมนต์ปักหมุดครับพี่ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอาโค้ดไปเติมกันด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวพี่จะสุ่มอะไรให้ดูสักครั้งหนึ่งนะครับเป็นจัดชุดใหญ่อันนี้ดีกว่านะครับโอเคนะครับสิบครั้งหนึ่งร้อยแปดสิบเพชรครับสุ่มไปเลยนะครับ ปึ๊บ นะครับผมโอ้โหไม่ได้ครับทุกคน ฮึบเดี๋ยวขอปิดแอนิเมชันดีกว่าเนาะรอบนี้นะครับเฮ้ยได้เก้าเก้าเพชร เฮ้ยได้สองร้อยเลยเหรอ เฮ้ยทุกคน <laughs> ได้เพชรคืนมา <laughs> ได้เคได้เพชรคืนมาสองร้อยครับทุกคนครับเฮ้ย โอเคอยู่นะฮะโอเคอยู่นะครับผม รอบนี้ไม่ได้เพชรแล้วครับทุกคนครับ ไม่ได้เพชรแล้วนะครับผมโอเคนะครับแค่นี้แหละนะครับผมไม่มีอะไรมากแล้วก็สำหรับคลิปนี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็สำหรับไอเทมโค้ดครับอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับใต้คอมเมนต์ปักหมุดครับเพจปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอาไปเติมกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กับความของของพี่ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆต้องกูจะปิดคลิปนี้ชวนมาตลอดเลยนะบ๊ายบายปิ้วจุ๊บๆ